คะ
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลอดีตผู้สมัครสสประชาธิปัตย์ไปยื่นร้องถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน อ้างอิงถึงประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขเรื่องการสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้มีไว้ในครอบครองเพื่อเสพ กรณียาบ้าไม่เกินห้าเม็ดไอไม่เกินร้อยกรัมอย่างนี้เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นประเด็นอย่างที่เราทราบกันว่ากฎหมายฉบับนี้ก็คือว่าถ้าไม่เกินห้าเม็ด และไม่มีพยานหลักฐานอื่นว่าเป็นผู้ค้า ให้สันนิษฐานว่าเป็นผู้เสพ
ไว้ก่อนค่ะ
แล้วเปิดโอกาสว่าถ้าสมัครใจเข้ารับการบำบัดก็ไปบำบัด แต่ถ้าไม่บำบัดก็จะมีข้อหาตามกฎหมาย ท่านผู้ชม พลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าในฐานะประชาชนเห็นว่ากฎกระทรวงนี้เป็นผลร้ายมากกว่าผลดี โดยเป็นการเปิดช่องให้เกิดผู้ค้ารายย่อยมากขึ้น จำนวนคนเสพมากขึ้นสร้างความเดือดร้อนกับประชาชนขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี ทั้งนี้ทั้งนั้น กฎกระทรวงฉบับนี้ พลตำรวจตรีวิชัยผู้การแต้มเนี่ยบอกยังเปิดช่องนะ
เปิดช่องให้เจ้าหน้าที่รัฐทุจริตเรียกรับเงินจากผู้กระทำความผิดครอบครองให้ปรับข้อหาจากหนักให้กลายเป็นเบาก็จะทำให้เกิดผู้ค้ารายย่อยมากขึ้นผู้ติดยาก็มากขึ้น
ในฐานะอดีตตำรวจมีความเห็นว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วมีปัญหา ในความเป็นจริง มันเกิดอาการคลุ้มคลั่งกันมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นกรณีมันไม่มีใครเสพห้าเม็ดทีเดียวมีแต่เสพสะสมแล้วมันคลุ้มคลั่งออกมาพูดจาสวยหรู อย่างนี้เนี่ยไม่ได้
ถ้าคนเสพยาเกินห้าเม็ดเนี่ย มันบ้ามันคลั่งได้ แต่น้องรู้ไหมทุกวันที่มันคลั่งกันทุกวันเนี่ยมันไม่ได้เสพเกินห้าเม็ดนะมันเสพวันละเม็ดละเม็ดเป็นปีเป็นเดือนเนี่ยมันสะสมอยู่ในสมองอยู่ในตัวเนี่ย วันหนึ่งมันขาดเม็ดหนึ่งมันก็คลั่งนะครับในการที่คุณบอกจะคนเป็นผู้เสพคุณต้องกำหนดเม็ดทำไมเพราะกฎหมายเสพเสพมันบอกอยู่แล้วครับว่าใครเอาสารยาเสพติดเข้าไปหน้าร่างกายเนี่ยมันถือว่าเสพแล้วว่าผมมีสี่เม็ดผมก็เก็บไว้เสพและยาเสพติดมันจะเพิ่มขึ้นไหมครับ คนติดยาเสพติดจะเพิ่มขึ้นไหมครับผู้ค้ารายย่อยมันจะเพิ่มขึ้นไหมครับที่เขาวิเคราะห์หลักวิชาการหมายความว่าถ้าคนเสพทีเดียวเนี่ยห้าเม็ดเนี่ยมันบ้ามันคลั่ง เขาก็เอาคำพูดอันนี้มาเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าเนี่ยเพราะมันเสพจริงๆห้าเม็ดมันถึงจะบ้าแต่จริงๆคนมันเสพทุกวันเนี่ยวันละเม็ดสองเม็ดทั้งนั้นแหละแต่ที่มันคลั่งเพราะมันไม่มีเงินมันไม่มีของขอพ่อแม่ไม่ได้มันถึงฆ่าพ่อแม่ไง แล้วก็จะมาพูดสวยอีกว่าทำเม็ดเดียวก็ถือว่าจำหน่ายพูดแบบนี้พูดแบบคนไม่ผมไม่อยากจะพูด ไม่ต้องเม็ดครับ เสี้ยวหนึ่งก็จำหน่ายและคำว่าจำหน่ายนั่นคือการจำหน่ายจ่ายแจกแม้แต่จ่ายแจกคนก็จำหน่ายแล้วแต่การออกกฎกระทรวงนี้ดันไปเปิดช่องครับเปิดช่องกฎหมายที่เขามีความเข้มอยู่แล้ว ปฏิบัติได้จริงอยู่แล้วเพียงแต่มีว่าถ้าจับแบบนั้นอย่างที่กฎหมายกำหนดเก่าเนี่ยมันทำให้คนล้นคุกมีอยู่แค่นี้นั้นคนเอาคนจากล้นคุกมาอยู่ในสังคมเพื่อสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนผมอันเนี้ยผมมองมันขัดรัฐธรรมนูญมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนตอนนี้ทุกโรงพักนะครับวันหนึ่งเนี่ยต้องไปดูแลเพื่อข้างเนี่ยวันละสี่ห้ารายทุกโรงพักเลยและถามกระทรวงสาธารณสุขมาถามไหมครับว่าที่คลั่งเนี่ยสูบเสพไปกี่เม็ด
คุณวิชัยเนี่ยท้าเลย
ท้าคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีสาธารณสุขค่ะบอกว่าลงพื้นที่กันไหมหรือส่งตัวแทนของคุณหมอชลน่านมาก็ได้ลงพื้นที่กันไปไปถามความเห็นประชาชนเกี่ยวกับนโยบายยาบ้าห้าเม็ดเลยว่าประชาชนเขาจะเห็นด้วยกับท่านหรือผมให้สื่อไปร่วมทำข่าวเลยให้สื่อเป็นคนเลือกสถานที่ก็ได้จะได้ไม่หาว่าเตรียม
ให้เอาท่านชลน่านเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยมาเดินลงกับผมดีกว่าแล้วมาถามว่าประชาชนร้อยคนเนี่ยเห็นกันท่านรัฐมนตรีคนหนึ่งมีไหม ลงที่ท้ามดิ
อันนี้เรียกว่าท้าได้เลยใช่ไหม
ท้ามไปกับผมดิ ท้าเลยบอกผมท้าเลย เอาดูที่ว่าจะมีใครเห็นด้วยกับกฎหมายนี้ไหม บอกผมจะถวายฎีกาแล้ว ถอดถอนชลน่าน เอาละคุณสวยรู้คุณจะอ้างว่าผู้ป่วยผู้เสพคือผู้ป่วย ก็ทุกวันนี้มันเสพมันเพราะมันป่วยที่ไหนแล้วมันเสพจนติดเป็นสันดานติดจนเข้าเลือดมันป่วยที่ไหน นั่นคำสวยหรู มีที่ไหน
ขณะที่รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณหมอชลน่านศรีแก้วยืนยัน เมื่อวานนี้ตอบคำถามประเด็นนี้ว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการที่ทำมาเป็นขั้นๆกรรมการยกร่างกฎกระทรวงเขาพิจารณาเป็นตัวตัวไปแล้วก็ไล่เรียงกันมาตั้งแต่เคยสิบเมตรสิบห้าเมตรห้าเมตรหนึ่งเมตร สิบห้าเมตรกับหนึ่งเมตรเคยเสนอก็ไม่ผ่านตัวเลขสุดท้ายมาอยู่ที่ห้าเมตรซึ่งเหมาะสมที่สุด ขณะเดียวกันประเด็นนี้มันมีที่มาที่ไปซึ่งกำหนดเอาไว้ ถ้าเกิด ถึงจะไม่เกินห้าเมตรแต่มีการค้า ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทซึ่งชัดเจนจะกี่เม็ดก็ผิดแต่ขณะเดียวกัน กฎกระทรวงเพียงแต่เปิดช่องให้เข้าสู่การบำบัดถ้าสมัครใจแล้วไม่ใช่บำบัดแล้วจบมันยังมีขั้นตอนต่างๆ ทั้งนี้ทั้งนั้น พวกที่ออกมาคัดค้านช่วงหลัง คุณชลน่านบอกนะครับทุกผู้ชมก็ได้รับฟังความคิดความเห็นกันมาเป็นขั้นเป็นตอน ยืนยัน ไม่ขัดรัฐธรรมนูญ ขณะที่ก็บอกต่อไปกรณีที่จะให้ไปถามประชาชน หมอชลน่านบอกลงที่พื้นที่มาตลอดถามประชาชนมาตลอด ปัจจุบันยังไปดูเรื่องการบำบัดซึ่งยังมีกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนคนแฝงอยู่ในชุมชน ถ้าไม่เอาคนกลุ่มนี้ออกจากวงจรเดิมก็จะกลายเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของผู้ค้ารายย่อยจึงต้องมีการแก้ไขด้วยโครงการชุมชนล้อมรักมีสถานบำบัด อ่ะฟังบางช่วงบางตอนดู
ไม่ต้องท้าหรอกครับเพราะตอนนี้ผมไม่ต้องไปถามชาวบ้านผมลงไปหาชาวบ้านไปทำเรื่องของการ บำบัดรักษาพี่น้องประชาชนที่มีหนึ่งล้านเก้าแสนคนที่แฝงตัวอยู่ในหมู่บ้านขนาดนี้ในชุมชนขนาดนี้ถ้าคุณไม่เอากลุ่มนี้ออกมา จากวงจรเดิมนะครับคนกลุ่มนี้จะถูกเป็นเครื่องมือของผู้ค้ารายย่อยทันทีเลยเราเชื่อว่าวิธีการนี้เราสามารถจะคืนกลับคนสู่สังคมได้เพราะวิธีการเราแตกต่างจากกฎหมายเดิม กฎหมายเดิมคุณจับเขาคุณเอาคดียัดเขาตีตาเป็นคดี หนึ่งเม็ดเป็นคดีคุณเอาไปบำบัดเขาหายเสร็จแล้ว หายครับ แต่ถามว่าเขาไปสมัครการเขาสมัครได้ไหมไม่มีใครรับครับ ถูกตีตาอยู่ตลอดว่าไอ้ขี้ยา แล้วมันจะเป็นคนดีในสังคมได้ยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นการตัดตอนวงจรค้าค้ารายย่อยได้และที่สำคัญเวลาเขามาอยู่กับเรานะฮะ เขาจะเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญว่าผู้ค้ารายใหญ่คือใครหลังจากประกาศท่านนั้นก็มีมีมีดราม่าที่แบบนี้มาเพราะฉะนั้นขั้นตอนของการออกกฎกระทรวงเราทำตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายทุกอย่างส่วนจะขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ย นี่ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ต้องไปตอบว่าขัดไม่ขัดแต่ อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเขาจะวินิจฉัยว่า อะไรขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาไม่ได้พิจารณาเรื่องของ กฎหมายลูก ไม่อยู่ในหน้าที่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยครับ
คุณหมอชลน่านบอกศาลรัฐธรรมนูญไม่วินิจฉัยถึงขนาดกฎหมาย กฎกระทรวงเนี่ยเป็นกฎหมายลูกเท่านั้นเอง อ่ะแต่ก็ยืนยันในวิธีการ